สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ร้านกาแฟเช้านี้นะคะ พา เอฟ ซี เข้าไปดูก่อนนะคะ ที่เราทำเมื่อวานเนาะกับลุงก็จะเสร็จไปแล้วหนึ่งฝั่งมาฝั่งนี้แล้วนะคะ เมื่อคืนเมื่อวาน วันนี้ก็น่าจะเก็บรายละเอียดแล้วก็ส่วนด้านนู้นเนาะนะคะ ส่วนด้านนั้นนะคะนี่ นี่จะเป็นส่วนด้านนั้น แล้วก็จะเป็นโซนของด้านในนะคะ โซนของด้านใน อืม เนี่ย ด้านบนก็ลงสีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่ แล้วก็เก็บรายละเอียดรอบๆ โอ้ลุง อ๋อ ลุงมากินกาแฟก่อนไปส่งเด็ก เสียบกาน้ำร้อน ก็มากวาด อืม เออ อ๋อ แกมาไอ้นี่ แกมาทำ มา มา มาอันนี้ออกใช่ไหม เดี๋ยว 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 เราก็ไปโกย ไปโกยก่อน ไปโกยนี่ก่อน หาคู่ถังใส่ก่อน เก็บอันนี้ก่อน กวาดแล้วก็สงสัยจะ เอา เอายาแนวอะไรมาใส่เนาะ มันแห้งแล้วล่ะ น่าจะเหยียบได้แล้ว เก็บไปคู่นี้ไหม เก็บไปถุงก่อน เก็บไปถุง เดี๋ยวไปเอาที่โกยกันนะทุกคน แป๊บนึงนะคะเก็บใส่ถุงไว้ก่อน น่าจะเหยียบได้แล้วล่ะ เพราะมันแห้งแล้ว นี่เนาะ อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ เดี๋ยวโกยตรงนี้ก่อน จะใส่ลุงเคาะอันนี้ออก แล้วลุงก็ขวาด โกยตรงนี้ก่อน มันใช้ได้อีกไหมนี่ อันเนี้ยใช้ได้อีกหรือเปล่า ไม่รู้ เก็บไปก่อน อย่าเพิ่งไปจากกันเด้อ เอฟ ซี อยู่ในช่องนะคะ แต่ว่าถ้าแปดชั่วโมง เออแปดชั่วโมง ถ้าครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวลงไลฟ์นะคะ ตอนนี้ก็พูดคุยกันมาก็โอ้โหสามสิบสี่สิบนาทีแล้วเนาะ คุยเรื่องเดียวเนี่ย วันนี้คุยเรื่องน้ำหนักนี่แหละ ก็ เอฟ ซี ก็แนะนำมานะคะ อ่านได้บ้างอ่านไม่ได้บ้างก็พอรู้คร่าวๆเนาะ ว่าต้องทำวิธีไหนก็คือแน่ๆก็คือ น้ำหนักที่เราเยอะมันแน่ๆก็คืออาหารเย็นกับพวกของหวานนี่แหละ ก็พยายามอะนะ อืม ช่วงนี้ก็ยิ่งแบบว่าพวกขนมขนมนี่โอ้โหออกมาเยอะกันเลยเนาะ แล้วก็อะไรอะประเภทน้ำชาเนาะ ชาไข่มุกอะไรเงี้ย หนูก็อดใจอะอดใจอยู่นะ แต่มันก็อยากอะบางทีเราทำงานแบบ ร้อนอากาศมันร้อนอะไรแบบเนี้ยเนาะ เราก็อยากกินอะไรหวานๆเย็นๆนะ อืม มันก็ชื่นใจไง อะไรที่มันหวานๆเย็นๆอ่ะ ก็เลย ไม่ลดได้สักที วันนี้ป้าถึงกับมาแซวในไลฟ์เลย ตกใจนึกว่าใครใช่ไหม <laughs> เห็นหน้าปกใช่ไหม หนูชอบถ่ายรูปอยู่นะ คือทำงานอ่ะ จะหยุดวันอาทิตย์ไง วันอาทิตย์อะไรเงี้ย หรือว่าหยุดวันนักขัตฤกษ์เงี้ย อืม หนูก็จะ ทำกับคงกับข้าวนะวันหยุด แล้วก็ทำกับข้าวกินแบบพวกแบบว่า ขนมจุ้งขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยนะ ทำเมี่ยงทำอะไรกินวันหยุดเงี้ย หนูก็เออแต่งตัวปล่อยผมนะ ก็จะชอบปล่อยผม ปล่อยผม ก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรบางทีก็ไปเดินห้างเดินอะไร โลตัสบิ๊กซีอากาศมันร้อน เพราะว่าหนูเช่าห้องหนูก็ไม่ได้ห้องแอร์ห้องอะไรอะห้องพัดลมอะ อากาศร้อนเราก็อยู่ห้องไม่ได้เราก็ต้องไปเดินห้าง หยุดเสาร์อาทิตย์หยุดอาทิตย์อย่างเงี้ย กลับบ้านมาก็ปีละครั้งเทศกาลบางทีปีหนึ่งก็ไม่ได้กลับนะ เวลาตอนหนูทำงาน เก็บไว้ให้ดู อันนี้เราก็โกยทิ้งเลยทิ้งไม่เป็นไรหรอก แต่เศษเศษปูนนี่ก็ จะได้อันนี้นะ ถ้าวันนี้เบามือออกมาก็ น่าจะเสร็จนะ แค่แป๊บเดียว พวกหนูสี่คน ผสมปูนให้ เดินปูนก็คือแบบเดินเสิร์ฟนะไม่ให้เขาลุกไปลุกมาหาช่าง มันก็จะเร็วขึ้น กวาดสะอาด แล้วก็เอาผ้าไปถูศาลา ที่ลานก็ ไม่เปื้อนอะไรหรอกมีแต่น้ำ แล้วก็กวาดแบบ กวาดก่อนแล้วกัน คอมเมนต์เข้ามา คุยกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปแวบๆดู เดี๋ยวกวาดทำความสะอาด โอ้ นี่ไงเพื่อนมันเห็นแล้ว แห้งไม่แห้งก็ไม่รู้นะตั้งคืนนึงอะเนาะ น่าจะแห้งแหละเราเหยียบไปแล้ว ดูตัดตรงนี้ออก กวาดตรงนี้ เหยียบออกอรภัยใช้ลายจับตาแลดูชมเนี่ย ยังไงล่ะ ก็เคาะเคาะเคาะขูดขูด ตามที่มันไอ้นี่หน่อยนึงก็น่าจะโอเค เราต้องเก็บขยะ ดูนะ มันจะ ตอนแรกว่าจะไปอันนี้ ได้อยู่นะอืม อืม อืม เอาเอาเอา อืมปูนออก นี่ นี่ดาด้า
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ค่อยกำลังว่าจะเอาไม้กวาดไปกวาดค่อยก็เลยแวะเข้ามานี่ก่อน
อ๋อ
กวาดน้ำกวาดศาลาค่อยแหละ กวาดศาลาแทน เสือนี่แหละ ค่อยก็เลยลองถูดูเพราะลุงเทาะเทาะอันนี้ออกแล้ว
โอ้ได้เยอะอยู่เนาะเมื่อคืนนี้ลุงฟูดึกบอก
เออก็ตอนที่เราเตรียมนั่นแหละ
โอ้ได้หลายเลย ใกล้สิแล้วแล้วกัน
มันต้องขูดอันนี้ออกค่อยลองถูคร่าวๆดูก่อน
เออดูข้าวหัวออกก่อน
ถูคร่าวๆดูก่อนว่ามันจะยังไง
ว่านี่หูบ่ปุ๊
ว่า
ข่อยลืมมือเจ้าของ
ฮะ
ลืมเวรตัวเอง วันนี้กำลังจะใส่ชุดสีเขียวมาดูคลิปเอ้า
เอาแต่เมื่อวานเจ้าก็หลับ เอฟ ซี เจ้าก็บอกรู้ว่าเจ้าเป็นเวร
เออ
วันนี้เวรย่าอาเซ่ เราก็อยู่นี่กันทั้งหมดนั่นแหละ อุ้ยตาย อืม
นี่
ไปได้ไม่ได้คือนะ
ฮะ
ถ้าตรงไหนเราจะได้ขูดขูดคราบพวกนี้
เออเออเออเฮาสิได้ขูดเซาะๆนะแซะๆนะ
อืม
แซะผัก
ต่อไปเราจะได้ขูดคราบพวกนี้เนี่ย เราก็ถูไปเป็น พอพิธี เหลืองม่องๆ โอ้ยจะได้เป็นซักผ้า ว่าจะพา เอฟ ซี ไป ไอ้นี่ นี่นะคะ เป็นอันเซ็ตแล้วถูลองดูนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คืออัปเดต ร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ